ต้นหอมที่มีอาการยอดเหลืองในฤดูฝนที่มีฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันหลายวัน สภาพอากาศปิดไม่มีแสงแดดทำให้พืชสังเคราะห์แสงไม่ได้นะคะ แล้วก็มีความชื้นในดินสูงทำให้พืชต่างๆมีอาการเกิดโรคแล้วก็ไม่แข็งแรงในฤดูฝนนี้
ทำ
การแก้ปัญหาของเราก็ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับการ ทำให้มันดีขึ้นณตอนนี้นะคะ เพราะว่าสภาพอากาศมันปิดอยู่แล้วก็ตัดเก็บทั้งหมดเลย เพราะรู้ว่าตัดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ ตัดเก็บทั้งหมดเพื่อที่จะเอามาประกอบอาหาร ส่วนไหนที่แบ่งเอามาประกอบอาหารให้ล้างน้ำนะคะ ส่วนไหนที่เราจะเก็บเอาไว้ไม่ต้องล้างน้ำเพื่อยืดระยะเวลาของพืชในการเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ใส่กล่องมีฝาปิดหรือใส่ถุงมัดปากถุงเอาไว้ให้แน่น พืชผักที่ไม่มีการล้างน้ำก็จะสามารถเก็บเอาไว้ได้นานในตู้เย็นนะคะ ต้นที่เราเก็บไปแล้วก็จะค่อยๆทยอยแตกยอดขึ้นมาใหม่ ของเราจะบำรุงต้นด้วยการใส่ไตรโคเดอร์มาที่เราทำการขยายเชื้อจากข้าวอีก
แล้ว
สองสาม วันค่อยๆบำรุงต้นด้วยน้ำหมักหรือปุ๋ยหมักที่เราทำเอาไว้นะคะคราวหน้าเราจะมาอัปเดตต้นที่แตกยอดใหม่
ไว้ บาง
สิ่งบางอย่างที่เหนือจากการควบคุมก็คือธรรมชาติครูที่ดีที่สุดสิ่งใดที่อยู่เหนือการควบคุมก็แค่ปล่อยวาง
เป็น สิ่ง